ประกันภัย Micro Insurance หรือประกันภัยรายย่อย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบขึ้นมาให้เหมาะกับทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ รวมถึงประชาชนทั่วไป ที่ไม่สามารถเข้าถึงประกันภัยแบบดั้งเดิมได้ ให้มีโอกาสได้เข้าถึงประกันภัยได้ง่ายขึ้น และเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยง ช่วยสร้างหลักประกันให้กับผู้เอาประกันภัยและครอบครัวได้ครับ ซึ่งปัจจุบัน ประกันภัยแบบ Micro Insurance เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น กรมธรรม์ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัย กรมธรรม์ท่องเที่ยวสุขใจ กรมธรรม์ข้าวนาปี กรมธรรม์เพื่อคนพิการ ประกันอุบัติเหตุเป็นต้น และใน อี พี นี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับในเรื่องของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ Micro Insurance กันครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าในเรื่องของการประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ Micro Insurance เรามารู้กันก่อนว่าอุบัติเหตุคืออะไร คำว่าอุบัติเหตุ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จากปัจจัยภายนอกร่างกายทำให้เรา นะครับบาดเจ็บ สูญเสียอวัยวะ เสียชีวิต หรือแม้แต่กระทั่งทุพพลภาพ หลังจากที่เราทราบความหมายของอุบัติเหตุกันแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าผลประโยชน์และความคุ้มครองของการประกันอุบัติเหตุมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง การสูญเสียชีวิต สอง การสูญเสียอวัยวะ สาม ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง โดยความหมายของคำว่าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนี้คือไม่สามารถประกอบหน้าที่การงานทั้งในอาชีพปัจจุบันและอาชีพอื่นๆได้ในระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน หรือตามแพทย์สั่ง ต่อไปเราจะพูดเรื่องความคุ้มครองของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ Micro Insurance ซึ่งมีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง การเสียชีวิต สูญเสีย มือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง เนื่องจากอุบัติเหตุ ในวงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท สอง การเสียชีวิต สูญเสีย มือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากการถูกฆาตกรรมลอบทำร้าย อุบัติเหตุ ขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ ในวงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท สาม ผลประโยชน์ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย โดยมีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมดนี้คือความคุ้มครองของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ Micro Insurance ด้วยเบี้ยประกันเพียง สองร้อย บาทต่อปี ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขการรับประกันภัยสำหรับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ Micro Insurance กัน ว่ามีเงื่อนไขการรับประกันภัยอะไรบ้าง หนึ่ง รับประกันภัยได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จนถึง หกสิบ ปี สอง สามารถรับประกันภัยได้ในทุกๆขั้นอาชีพ และ สาม ลูกค้าหนึ่งท่านสามารถซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ micro insurance ได้จากทุกๆบริษัท ไม่เกินท่านละ สอง ฉบับ หากซื้อเกินกว่า สอง ฉบับ ลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองจากกรมธรรม์สองฉบับแรกเท่านั้น แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นที่ผู้เอาประกันภัยควรทราบสำหรับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ micro insurance หนึ่ง การกระทำของผู้เอาประกันภัยที่อยู่ภายใต้สารเสพติด หรือฤทธิ์ของสุราที่มีระดับแอลกอฮอล์ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป สอง การฆ่าตัวตาย พยายามฆ่าตัวตาย และทำร้ายร่างกาย สาม การได้รับเชื้อโรคเว้นแต่การติดเชื้อบาดทะยัก โรคกลัวน้ำ ซึ่งเกิดจากแผลที่ได้รับมาจากอุบัติเหตุ สี่ การแท้งบุตร โดยให้ความคุ้มครองเฉพาะบาดแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้น ห้า สงคราม การลุกราน จลาจล และการนัดหยุดงาน หก อาวุธนิวเคลียร์ การแผ่รังสี หรือกัมมันตภาพรังสี เจ็ด ขณะที่ผู้เอาประกันก่ออาชญากรรม ขณะที่ถูกจับกุม หรือหลบหนีการจับกุม แปด ขณะที่ผู้เอาประกันปฏิบัติหน้าที่เป็นทหาร ตำรวจ หรืออาสาสมัคร และเข้าปฏิบัติหน้าที่ในสงครามหรือปราบปราม เก้า การก่อการร้าย สำหรับการพิจารณารับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ micro insurance เราใช้เอกสารเพียงแค่สำเนาบัตรประชาชน พร้อมทั้งระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งผู้รับผลประโยชน์นี้ได้แก่ คู่สมรส บิดา มารดา บุตร หรือพี่น้องร่วมบิดามารดา หากไม่มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สามารถใช้สำเนาใบขับขี่ หรือสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการ โดยระบุวันเดือนปีเกิดอย่างชัดเจน ในส่วนของการเตรียมเอกสารในการเรียกร้องค่าสินไหมจากบริษัทประกันภัย ต้องดำเนินการแจ้งบริษัทประกันภัยโดยไม่ชักช้า และส่งเอกสารภายใน สามสิบ วัน ซึ่งมีกรณีดังต่อไปนี้ กรณีเสียชีวิต เอกสารที่ใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหม หนึ่ง สำเนาใบมรณบัตร สอง สำเนาใบชันสูตรศพ หรือสำเนาใบรับรองการเสียชีวิตจากโรงพยาบาล สาม สำเนาบันทึกประจำวัน และ สี่ สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับผลประโยชน์ กรณีสูญเสียมือเท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง เอกสารที่ต้องใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหม หนึ่ง ต้นฉบับใบความเห็นจากแพทย์ สอง สำเนาบันทึกประจำวัน สาม สำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัย กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย เอกสารที่ต้องใช้ในการเรียกร้องค่าสินไหม หนึ่ง สำเนาใบมรณบัตร สอง สำเนาใบรายงานจากแพทย์ สาม สำเนาบัตรประชาชนผู้รับผลประโยชน์ เห็นไหมครับ ว่าประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบไมโครอินชัวรันนั้น มีความคุ้มครองครอบคลุมมากขนาดไหน เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ประกอบอาชีพอะไร ก็สามารถมีความคุ้มครองให้กับตัวเองและครอบครัวได้ และสำหรับ อี พี ถัดไปนะครับ เราจะพบกันในหัวข้ออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ